สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นสูตร หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ เน้น พี่พี่ เอฟ ซี ที่ชอบเล่นสายวิ่งรูดนะคะ สูตรนี้เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกๆการติดตามทุกๆเม้นต์ด้วยนะคะสำหรับ เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันก่อนเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้สาวออนให้เด่นที่สามแล้วก็หกนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ สายวิ่งรูดวันนี้หลุดนะคะสามนี่หลุดไปเนาะ ตัวเด่นหกนี่มานะคะ มาในรอบเฉพาะกิจหกศูนย์นะคะ สำหรับตัวเด่น ก็ฝากตามต่อด้วยนะคะของวันที่ ยี่สิบห้า เนาะเดี๋ยวมาสรุปตารางให้ดูกันก่อนนะคะเผื่อพี่ เอฟ ซี ท่านใดจับตารางไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับตารางนี้เข้าหกศูนย์นะคะ หกศูนย์นี่มาในรอบเฉพาะกิจเลขล่างนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครจับตารางไปเป็นแนวทาง แล้วก็เข้า สี่ศูนย์ นะคะ สี่ศูนย์ มาในรอบพิเศษ ศูนย์สี่ นะคะ ก็ เข้าอีกแล้วนะคะ เลขตารางเนาะแล้วก็มาเข้า รอบ วี ไอ พี นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ศูนย์ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เข้าสามหน่วยนะคะ ตารางเนาะเข้าหกศูนย์แล้วก็เข้าศูนย์สี่นะคะ แล้วก็มาเข้าหนึ่งศูนย์นะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าใครจับตารางไปเป็นแนวทาง ของวันที่ยี่สิบห้าก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสะโอนให้เด่นไปที่แปดแล้วก็หกนะคะ วิ่งรูดวันนี้นะคะฮานอย สะโอนให้วิ่งรูดที่แปดนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ สามารถตามได้นะคะแปด แต่ถ้าใครไม่ชอบแปดนะคะ แนะนำให้เอาหกไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ สำหรับสายวิ่งรุ่นเม็ดเดียวแปดนะคะ ตารางก็จะมีแปด มีหก มีสองมีห้า มีสี่นะคะ แล้วก็มี มีหนึ่ง ในวันนี้เด่นก็เด่นที่แปดแล้วก็หก สำหรับตัวที่ชอบนะคะในสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้ก็จะเป็นคู่แรก แปดหก แปดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็ แปดห้านะคะ พี เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้เนาะสำหรับฮานอยวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะขอให้มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะขอให้เป็นสูตรแก้มือเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้ไม่มาเลยนะคะเม็ดเดียวเนาะสำหรับวันนี้โชคดีนะคะอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะกันลืมเนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ